สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับ นะฮะวันนี้ นะฮะ จะมาไลฟ์สดนะฮะพระเครื่องนะฮะพระยาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะฮะที่เป็นรูปแบบของการหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณ <coughs> หล่อโบราณก็คือไม่ใช่ปั๊มนะครับใช้วิธีการหล่อโบราณ นะฮะ ท่านไหน เข้ามาแล้วนะครับนะฮะรบกวนหน่อยครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับฝากคอมเมนต์หน่อยครับว่าเสียงดังหรือเปล่าภาพชัดหรือเปล่าหน่อยนะครับนะจะแชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสครับ <laughs> นะฮะ ฝากคอมเมนต์หน่อยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ ฝากคอมเมนต์หน่อยครับว่าภาพชัดหรือเปล่านะครับ นะฮะจะได้ปรับปรุงครับเพราะตอนนี้เหมือนมันมืดๆยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่ไม่ใช่ นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะไลฟ์นะครับไลฟ์แกะกล่องพัสดุอีกหนึ่งกล่องที่ส่งมาจากทางบ้านนะครับใช้บริการของแฟลชนะครับยังไม่ได้แกะเลยจากเมื่อวานนี้นะครับ ภาพก็ไม่โฟกัสนะตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับอู้ กล้องล้มครับขอโทษทีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับนะฮะ กระเซาะกระเซิงหน่อยนะครับ <laughs> เพิ่งกลับจากโกดังเมื่อสักครู่นี้นะฮะไปสั่งงานลูกน้องมา เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวจะแกะกล่องพัสดุภาพชัดแล้วกล่องนี้นะครับแล้วก็จะไลฟ์นะครับพระเครื่องหล่อโบราณด้านหน้านี้ของหลวงปู่หลิวนะครับทุกองค์เป็นของหลวงปู่หลิวนะครับ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องพัสดุกันก่อนเลยครับจะได้ไม่ใช้เวลานาน ใช้บริการของแฟลชนะครับจริงๆแล้วจะใช้บริการของอะไรก็ได้ครับขอให้จ่าหน้าซองให้ชัดเจนนะครับ จ่าหน้าซองให้ชัดเจน แพ็คพระเครื่องด้านในให้แน่นหนานะครับโอเค1ห่อครับ นะครับ เหมือนเห็นเป็นสีทองทองนะเหมือนพระเลี่ยมทองนะครับ แพ็คดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับเรามาดูกันว่าแท้หรือเปล่านะครับถ้าแท้แล้วรอรับเงินได้เลยครับนะครับเจ้าของพระที่อยู่ทางบ้านรับเงินได้เลยครับไม่ต้องห่วงครับ นะฮะ จริงๆแล้วผมสแกน ผ่านรูปมาแล้วเบื้องต้น 80-90% แล้วครับเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าท่านส่งพระตรงตามรูปจริงๆนะครับตรงตามรูปที่คุยกับผมไว้ ในไลน์จริงๆนะครับแล้วผมก็จะทำการโอนเงินให้ท่านทันทีครับไม่ต้องห่วงครับผู้ที่เช่าต่อนะครับ เป็นผมเองนะครับที่รับประกันให้ท่านนะครับไม่ใช่เจ้าของพระนะครับนะฮะเป็นผมเองที่รับประกันให้พี่ๆนะครับอ่ะมาชมมีพระมาองค์โอ้โห สุดๆของความนิยมครับ <laughs> ดูเลยครับพี่ๆนะมาดูครับว่า ดูยังไงนะครับรุ่นนี้เขาเรียกว่าพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ครับนี่ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะครับเป็นรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของวัดไร่แตงทองนะครับหลวงปู่หลิวสร้าง ปี 2535 เดือนธันวาคมครับนะฮะหลายคนเรียกกันว่าปลดหนี้ปี 36 นะครับนะฮะดูโค้ดก่อนเลย โอเคโค้ดนะตอกคมๆนะครับสวยๆลึกๆนะครับ นะคำว่ารุ่นปลดหนี้นิ้วครบจมูกโด่งเลยครับเม็ดพระศกเรียงสวยนะผิวแดงๆครับ นะฮะจมูกโด่งนิ้วครบครับต่อโค้ดยาวๆนะครับปลดหนี้ครับ นะพร้อมเลี่ยมทองสวยๆครับ มา ตำหนิโค้ดชัดเจนนะครับใบหน้าเม็ดพระศกนะครับนิ้วชัดเจนครับ พลิกมาจุดตายจุดตายคือความคมชัดที่หางนะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นขีดนะฮะแนวนอนนะครับพี่ๆจ๋านะฮะเส้นขีดเป็นแนวนอนนะครับเห็นไหมครับคมๆแล้วก็มีตัว F เขาเรียกว่าตัว F นะฮะคล้ายๆตัว F มาจิกไปที่นี่ฮะร่องหางตัว V เนี่ยปลายนิ้วผมเนี่ยนะครับเนี่ยครับ คมชัดนะครับ นะฮะ พญาเต่าเรือนรุ่นแรกปลดหนี้ปี35ครับเนื้อทองแดงนะครับชัดเจนครับ นะฮะโอเค นะครับสวยมากครับองค์นี้ สร้างในปี35นะครับนะแต่หลายคนเรียกปี36ไม่เป็นไรครับนะเอาเดินตามหนังสือก็ได้ครับแต่ประวัติการจัดสร้างจริงคือปี2535นะครับโอเค จบรุ่นปลดหนี้ไปมาดูนะครับ พระเครื่องที่จะ ทำคลิปวันนี้ก็คือ หล่อโบราณนะครับนะพระเครื่องหล่อโบราณรุ่นต่างๆของหลวงปู่หลิวนะครับเอาเด็ดที่สุดในนี้ก่อนเลยอ่ะก็คงต้องเป็นเนื้อทองคำนะครับ นะฮะ องค์นี้นะครับคือพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นลอตทนะครับลอตทรวยเต็มที่ไล่แตงทองนะครับเนื้อทองคำนะครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกในปีพ.ศ. 2537นะครับจะต่อโค้ดเลขมงคลนะครับ895ครับ นะจะต่อเลขมงคล895ครับงวดนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รอตอทรวยเต็มที่นี่คือเป็นพญาเต่าเรือนนะครับสำหรับชีวิตผมเองนะในการบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวย้อนไปเมื่อ 13-14 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นอายุจำได้ว่าอายุ 23-24 มั้งนะครับไม่เคยบูชาพระเครื่องไม่เคยมีพระห้อยคอครับนะ ได้นะบูชาพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวรุ่นแรกในชีวิตของผมก็คือพญาเต่าเรือนรุ่นรอตทครับคือองค์นี้ นะฮะรุ่นแรกนะฮะองค์แรกในชีวิตของผมก็คือองค์นี้ครับนะผมก็เลี่ยมทองฝังเพชรนะครับเพชรแท้นะครับนะฮะเพชรแท้นะครับ นะฮะนานมากโอ้โหกรอบราวแล้วนี่ นะฮะไม่เป็นไรนะครับ นี่คือองค์แรกในชีวิตของผมครับรอตทหล่อโบราณหลายคนบอกว่ารุ่นนี้ราคาไม่ไปหรอกครับราคาไม่ขึ้นเหมือนรุ่นอื่นดีครับนะพอราคาไม่ขึ้นเหมือนรุ่นอื่นดีครับผมจะได้เช่า <laughs> เช่าเก็บได้เรื่อยๆนะครับนะเช่าเก็บได้เรื่อยๆครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีของเลียนแบบเยอะมากนะครับรุ่นรอตทนะฮะนี่คือองค์แรกในชีวิตของผมนะครับรอตทนะครับ ไล่แตงทองรวยเต็มที่ครับนะจะตอกเลข5คมๆนะครับของเก๊จะมีออกมาหลายเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชันที่เนื้อทับยันด้านบนซ้ายมือนะครับนะฮะ โค้ดขยื่นนะครับ ขากุดโอ้มีมาหลายเวอร์ชันครับรุ่นนี้ครับขนาดไม่นิยมนะฮะเขาบอกว่ารุ่นนี้ยังไงก็ไม่นิยมครับนะแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับผมนะฮะ พระนะครับที่หลวงปู่หลิวจัดสร้างนะครับ นะฮะผมบูชาแล้วผมเห็นเองนะครับจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้นะครับจากเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดอยู่ตจวนะฮะอยู่ติดชายแดนไทยพม่านะอำเภอทองผาภูมินะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับบ้านเกิดของผมนะครับผมไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองไม่เคยมีที่ดินไม่เคยมีรถยนต์ไม่เคยมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นะฮะ ผ่านไป10ไม่ถึง15ปีครับผมบูชาหลวงปู่หลิวและก็ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนครับวันนี้ผมมีธุรกิจของตัวเอง3ธุรกิจครับนะฮะ3ธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทครับนะฮะนี่แหละครับพุทธคุณของพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะฮะขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนครับใครจะว่ายังไงผมไม่สนนะครับใครจะชอบหรือใครจะเกลียดนั่นคือเรื่องของเขานะครับนั่นคือเรื่องของเขานะครับส่วนตัวเราดำเนินชีวิตของเรานะครับนะฮะ สวยมากครับนี่คือองค์แรกในชีวิตของผมนะครับ จะบอกว่าสวยมากไม่ได้สิจมูกโดนหน่อยครับจมูกโดนครับนะแต่ว่าเป็นองค์แรกในชีวิตก็ต้องลงทุนเก็บไว้ นะฮะเก็บ นะฮะ แล้วผมก็ตั้งปณิธานหลังจากนั้นอีกนะครับ3ปีว่าถ้าผมบูชาหลวงปู่หลิวนะครับ แล้วผมประสบความสำเร็จกับชีวิตนะครับขอให้ผมนะครับได้บูชาเนื้อทองคำของท่านด้วยเถิดนะครับ นะฮะได้มาครอบครองผมก็ได้มาแล้วครับนะฮะได้มานานแล้วครับนะฮะครั้งแรกว่าได้เนื้อทองคำแล้วผมจะพอนะครับ <laughs> จากวันนั้นจนถึงวันนี้10กว่าปีพระเกินพันองค์แล้วครับทุกวันนี้ครับนะถ้าใครรู้จักผมนะฮะจะรู้ครับผมเช่าเข้ามาทีหลายองค์ครับหลายองค์แล้วเก็บนะครับ นะฮะ นี่คือพญาเต่าหล่อโบราณรุ่นหล่อตทเนื้อทองคำปี37ครับโอเคเราจะไปกันเลยนะครับไหลๆเลยนะครับ แล้วก็ นี่คือองค์ที่2ในชีวิตผมนะครับผมก็สั่งทำเลี่ยมกรอบนาคไว้ นะครับชอบจริงๆครับหล่อโบราณรุ่นนี้นะครับชอบจริงๆครับ นะฮะแต่องค์นี้จะสวยหน่อยครับเริ่มคัดเป็นครับหรือเขาเรียกว่าเริ่มคัดพระเป็นว่าสวยยังไงไม่สวยยังไงครับ นะฮะ นะกรอบแพงกว่าพระครับ ใช่ใช่แต่คุณค่าทางจิตใจพระแพงกว่ากรอบครับ นะสวยสมบูรณ์มากครับรอตทหล่อโบราณครับปี37เนื้อเงินนะฮะชอบจริงๆครับรุ่นนี้ แล้วก็มานี่ครับ องค์นี้ครับพระเก็บอีกองค์ครับพระปิดตาพาโชคเนื้อเงินครับ นะสร้างไว้เพียง 1,000 องค์นะครับเป็นปิดตามหาอุดด้วยนะครับเพราะว่าปิดใบหน้าแล้วก็ปิดทวารครับปิดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในหาเรานะครับนะฮะนำพาโชคลาภเข้ามาดูดซับดีนักแลครับรุ่นนี้ครับนะฮะยันวนด้านหลังเนี่ยเป็นยันที่ดูดนะครับ ดูดซับสะกดนะครับสะกดตาต้องใจนะครับณจังงังนะครับนะพูดง่ายๆแล้วจะต่อโค้ดนะด้านข้างนะครับสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ในปี 2535 พระปิดตาพาโชคครับ นะ มีเนื้อเงินแล้วก็มีเนื้อทองฝาบาทด้วยนะครับนะฮะเนื้อทองฝาบาท ก็สร้างแค่ 1,000 องค์ครับนะฮะ พระปิดตาพาโชคปี 2535 ครับ นะสวยมากครับ ไม่จำเป็นว่าท่านต้องบูชาพญาเต่าเรือนนะครับบอกเลยครับพระเครื่องของหลวงปู่หลิวอะไรก็ได้ครับที่แท้และทันท่านนะผมบอกเลยอะไรก็ได้ครับที่แท้และทันท่านนะครับ นะบางคนแสวงหาแต่ที่นิยมนะเป็นเรื่องของท่านนะครับแต่ว่า ผมบอกเลยว่าถ้าจะเอาพุทธคุณครับ ถ้าเราจะไปฟังว่านิยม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 อย่างเดียวก็ตายนะครับหาเงินเท่าไหร่ก็หาไม่พอนะครับผมอยากจะบอกว่า หาที่ใจเราอยากได้จริงๆนะครับแล้วก็บูชาซะนะครับ ไม่ใช่ว่าบูชาแล้วเล่นการพนันจะรวยไม่ใช่ครับไม่มีทางครับ <laughs> น้อยมากนะครับพี่ๆนี่คือพญาเต่าหล่อโบราณอีกรุ่นหนึ่งครับนะเขาเรียกว่ารูปหล่อเหมือนใบโพรุ่นแรกครับปีพ.ศ. 2534 นะครับจะต่อโค้ดนะฮะขวามือของเราเนี่ยครับตรงนี้ครับ เนื้อนวะโลหะสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ครับนี่คือเดิมๆครับผิวเดิมๆนะครับ นะฮะ รูปหล่อใบโพรุ่นล่มโพทองรุ่นแรกปี 34 ครับ สวยมากนะครับ ต่อไปในปีพ.ศ. 2534 นะครับท่านก็ได้สร้างหล่อโบราณรุ่นนี้อีกรุ่นครับเขาเรียกว่าพระปิดตายันยุ่งเนื้อ เมฆสิทธิ์ครับเมฆสิทธิ์จะเป็นเนื้ออมเขียวนะครับนะจะออกอมเขียวนะครับ นะคมชัดมากครับสร้างไว้ในปีพ.ศ. 2534 จำนวนการสร้างเพียง 1,000 องค์ครับ นะรุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากมากนะหายากมากครับ สวยสมบูรณ์มากจริงๆครับ นะพระปิดตายันยุ่งนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับปี 34 นะฮะ ต่อไปอ่ะไปปีลึกที่สุดเลยนะครับ กุมารทองหล่อโบราณรุ่นแรกเลยนะยุคต้นเลยครับยุคต้นของพระเครื่องของหลวงปู่หลิวที่ท่านสร้างเลยครับ กุมารทองหล่อโบราณจากเนื้อชินตะกั่วนะครับเนื้อชินตะกั่วกุศรีสวัสดิ์นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลวงปู่หลิวใช้มาเป็นชนวนมวลสารในการหล่อหลอมกุมารทองรุ่นนี้ครับ นะเป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงครับนะด้านหลังจานมือครับจะมีรอยจานนะครับ นะแล้วก็ปกคลุมด้วยสนิมนะครับเห็นไหมครับ สวยงามและก็คมชัดมากครับรอยจานนะครับ ถามว่ามีราคาสูงไหมมีราคาสูงสำหรับผู้ที่อยากได้นะครับผู้ที่ไม่สนใจเขาก็ไม่ให้ราคานะครับบอกไว้ง่ายนะคืออย่างเงี้ยคือบางคนนะครับเขาไม่ได้เล่นน่ะ เขาไม่ได้เล่นเขาไม่ชอบเขาไม่สะสมอ่ะ ต่อให้มีราคาถูกหรือแพงแค่ไหนเขาก็ไม่ได้สะสมนะครับ ไม่เหมือนกับเราที่ชอบนะที่ชอบที่สะสมที่ศึกษานะครับก็จะชอบกับสิ่งนั้นๆนะครับ นะฮะนี่คือกุมารทองรุ่นแรกปี 2500 ครับ 2500 นะครับ นะฮะไม่ได้เปิดราคาออกไปนะครับไม่ได้เปิดราคาออกไปนะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากมากๆครับหายากมากๆนะ ต่อไป ปี 2500 แล้วก็มาเป็นปี 2500 ถึง 2506 ครับหลวงปู่หลิวได้สร้างพระกระดานนะพระท่ากระดานพูดผิดครับ พระท่ากระดานเพื่อสร้างเป็น เกียรติประวัติของพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์ครับเพราะท่านใช้เนื้อชินตะกั่วกุศรีสวัสดิ์มาเป็นชนวนในการสร้างรุ่นนี้เช่นเดียวกันครับ นะปีพศในการลงข้อมูลรุ่นนี้คือปีพศ 2506 ครับ แต่ท่านสร้าง ตั้งแต่นะครับปี 2500 ครับและก็ฝากกุนะครับเขาเรียกว่าลงกุนะครับเนี่ยฮะจะมีคราบกุนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ ปกคลุมเต็มองค์ครับ นะสวยสมบูรณ์มากนะครับเป็นพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่นะครับรุ่นแรกนะครับปี 2500 ถึง 2506 ครับด้านหลังนะครับจะมีรอยจานนะครับนะฮะ เราจะมีคราบกุเกาะเต็มเลยครับนะพวกสนิมต่างๆขึ้นสวยมากครับ นี่ฮะ นี่คือพระท่ากระดานนะครับรุ่นแรกยุคต้นของท่านครับของหลวงปู่หลิวนะครับโอเค ไปต่อกันที่ อะไรดีพญาเสือหล่อโบราณรุ่นแรกแล้วกัน นะครับนี่คือพญาเสือหล่อโบราณรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวที่จัดสร้างขึ้นครับเขาเรียกว่าพญาเสือมหาอำนาจรุ่นแรกปี 2522 นี่ครับจะมีคำว่ารุ่นหนึ่งนะครับที่ฐานนะครับจัดสร้าง นะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะฮะ หลวงพ่อหลิวนะครับ วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีปี 2522 ครับ นะในปีนี้นะครับได้สร้างพระเครื่องหลายรุ่นครับ ได้สร้างพระเครื่องไว้หลายรุ่นทั้งพญาเสือทั้งเหรียญ นะเหรียญรูปไข่เหรียญเม็ดแตงนะครับ นะฮะ ที่รู้ๆเนี่ย3รุ่นแล้วนะครับแล้วก็สวยมากครับพญาเสือมหาอำนาจรุ่นแรกครับ นะฮะ สวยสมบูรณ์จริงๆครับ นะ จากคำบอกเล่าจากคำกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดว่านะครับ มีเสือไว้ข้างกายนะครับไม่ใช่มีไว้ข่มใครแต่มีไว้ข่มตนนะครับนะฮะการอ่อนน้อมถ่อมตนในทุกที่ทุกสถานนะครับที่เราไปนะครับนะฮะ ต่อ ให้เรายกมือไหว้นะผู้ที่ขอเราก็ไม่ถือว่าผิดครับ นะก็ไม่ถือว่าผิดครับนะนี่คือการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ จากคำกล่าวที่ว่ามีเสือไว้ข้างกายไม่ใช่มีไว้ข่มใครนะครับแต่มีไว้ข่มตนนะนี่คือพญาเสือหล่อโบราณมหาอำนาจรุ่นแรกครับปี 22นะต่อไป พระสมเด็จ <coughs> พระสมเด็จรุ่นสารพัดนึกครับหล่อโบราณนะครับเนื้อนวโลหะสร้างเพียงเนื้อเดียวนะครับ นะเป็นเนื้อนวโลหะนะฮะใช้โค้ดนะครับ ที่ตอกนะครับเป็นโค้ดของรุ่นปลดหนี้นะตอกรุ่นปลดหนี้เพราะรุ่นนี้สร้างปี 2535 ผมสันนิษฐานว่านะครับ โค้ดตัวนี้นะครับตอกรุ่นสารพัดนึกนะครับก่อนที่จะมาตอกรุ่นปลดหนี้นะครับก่อนที่จะมาตอกรุ่นปลดหนี้นะครับนะฮะ พระสมเด็จรุ่นสารพัดนึกเนื้อนวโลหะปี 2535 ครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ในปี 35 ครับ นะโอเคเราจะไหลกันเลยนะไหลเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็มีแบบที่ไม่เลี่ยมด้วยครับไม่เลี่ยมทองนะนี่ครับนี่คือกล่องของเขาที่ระลึกนะครับฉลองอายุครบ 87 ปีหลวงพ่อหลิวปานโกวัดไร่แตงทองนี่ครับ นี่แบบไม่ได้เลี่ยมทองนะครับนะ พระสมเด็จ หล่อโบราณรุ่นสารพัดนึกครับนะเดิมๆพร้อมกล่องครับนี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับร่องรอยการตอกโค้ดจะดุ้งมาที่ด้านหลังนะฮะนี่ครับ ตอกได้คมชัดและก็ลึกแรงมากนะรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่หายากมากนะปัจจุบันนี้ นะต่อไป รุ่นนี้ก่อนเลยละกันพระสังฆจายนะครับพระสังฆจายหล่อโบราณรุ่นรวมพุทธคุณครับ นะฮะองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะจะแก่ทองหน่อยครับผิวปกคลุมไปด้วยสีทองนะครับนิ้วครบจมูกโด่งครับ หลวงปู่หลิวจัดสร้างไว้ในปีพ.ศ. 2538 ปลุกเสกพร้อมกับหลวงปู่คูณปุริสุทโธครับนะครับ เนื้อนวโลหะสร้างไว้เพียง 1,000 องค์ครับใต้ฐานนะครับจะอุดผงพุทธคุณติดจีวรและก็เส้นเกศานะครับ นะฮะด้านหลังก็จะตอกโค้ด2โค้ดนะครับนะเป็นโค้ดที่ใช้ตอกพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณด้วยนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับสวยสมบูรณ์มากๆนะฮะ นี่คือแบบที่เลี่ยมนะนี่คือผมเลี่ยมเก็บไว้นะครับแล้วก็มีแบบไม่เลี่ยมด้วยครับนี่ครับแบบไม่เลี่ยมองค์ที่แบบไม่เลี่ยมนะครับนี่ฮะ นิ้วครบจมูกโด่งนะครับ นะใต้ฐานที่ผมบอกมีผงพุทธคุณนะครับ เส้นเกศาและก็จีวรแล้วก็กดโค้ดเฮงไว้ด้วยนะนี่ครับตรงกลางเนี่ยครับก็คือการกดโค้ดเฮงนะครับโค้ดเฮงเนี่ยคือโค้ดที่ใช้ตอกพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณเช่นเดียวกันครับเนี่ยด้านหลังตอก2โค้ดนะครับ นะ ด้านหน้าจะมีคำว่าหลิวและก็คูณก็คือหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณครับ นะสร้างปี38ครับสวยสมบูรณ์มากนะ ต่อไปในปี 2538 นี้ท่านก็ได้สร้างนี่ครับ หนุมานหล่อโบราณครับนะชุดที่ผมพูดนี่คือชุดหล่อโบราณทั้งหมดนะครับพี่ๆจ๋านี่คือพระเครื่องหล่อโบราณที่หลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกนะครับนะนี่คือหนุมานหล่อโบราณนะครับ นะรุ่นรวมพุทธคุณอยู่ในชุดของขวัญครับรุ่นรวมพุทธคุณนะครับพิธีเดียวกันกับพระสังฆจายเลยครับสร้างไว้เพียง999องค์ครับด้านหลังจะต่อโค้ดเห็นไหมครับโค้ดดอกจัน ใต้ฐานก็จะอุดผงพุทธคุณครับ นะฮะ ใต้ฐานก็จะอุดผงพุทธคุณนะจีวรเส้นเกศาด้วยนะครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับสร้างไว้เพียง999องค์ในปี 2538 ปลุกเสกคู่กับหลวงปู่คูณครับนะนี่คือเลี่ยมเก็บไว้ครับนะฮะ นี่แบบที่ไม่เลี่ยมก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ฮะสวยมากนี่คือ999องค์ครับ อยู่ที่ผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 3-4 องค์ นะที่เก็บไว้นะครับ บางครั้งราคาไม่โดนใจก็ไม่เปิดออกไปหรอกครับไม่ได้ปล่อยออกไปนะครับ เพราะเราไม่ได้รีบนะครับไม่ได้รีบร้อนในการปล่อยนะครับบางท่านรีบร้อนนะครับรีบร้อนต้องการ นะฮะกำไรนะครับกำไร แบบเร่งด่วนนะครับ50 บาท100 200 300 500นะฮะก็รีบปล่อยกันนะครับ นะฮะ แต่สำหรับผมนะครับผมไม่ได้รีบนะครับผมก็ยังเก็บของผมไว้อย่างนี้นะครับ นะเพราะเชื่อว่านับวันยิ่งหายากครับนะฮะนี่ครับใต้ฐานสุดๆนะครับ มีผงพุทธคุณจีวรและก็เส้นเกศาครบเครื่องครับ ที่ท่านสร้างนะครับ เป็นกุมารทองเพราะท่านสร้างเป็นเกียรติประวัติของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ด้วยครับเพราะว่าท่านได้กุมารนะครับ กุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มาเป็นชนวนมวลสารในการหล่อหลอมกุมารทองรุ่นนี้ด้วยครับ นะครับท่านก็เลยสร้างเป็น นะ ไอ้ไม่ใช่กุมารนะพูดผิดขอโทษครับท่านได้หนุมานของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับมาเป็นชนวนมวลสารในการสร้างหนุมานของท่านด้วยนะท่านก็เลยสร้างออกแบบนะเป็นหนุมานเช่นเดียวกันครับนี่คือหนุมานรุ่นรวมพุทธคุณนะครับเนื้อนวะปี38ครับ นะฮะ ต่อไปในปี38นะครับ ท่านก็ได้สร้าง นี่ครับ เขาเรียกว่า หัวประคำนะครับ นะหัวประคำเรียกทรัพย์นะครับ นะฮะ หล่อโบราณนะครับ ปี 2538 นะครับนะหลวงปู่หลิวนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับจะตอก2โค้ดครับนี่ครับ1โค้ดนะครับนี่ครับจุดนี้นะครับ1โค้ด เป็นโค้ด นะครับรอเรือนะครับ นี่ครับปีพศนะครับ 2538 นะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ นี่ครับปี 2538 นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดลอลิงอีก1โค้ดนี่ครับ นี่ครับพระสังฆจายสวยสมบูรณ์เลยนะนี่คือสมบูรณ์เลยครับเดิมๆนะเอาไปร้อยสร้อยนะครับไปต่อสร้อยนะครับเราสามารถร้อยสร้อยผ่านรูประคำเนี่ยครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็นะคล้องพระนะครับคล้องพระอย่างนี้ต่อได้นะครับ หรือว่าท่านจะไปเลี่ยมก่อนก็ได้ครับก็ดีครับจะได้ไม่สึกนะฮะเพราะผ่านการปลุกเสกนะครับ นะ หัวประคำนะครับเรียกทรัพย์ปี38นะครับ สวยสมบูรณ์มากเป็นหล่อโบราณนะครับ ต่อไป ปี38แล้วขอย้อนมาปี37หน่อยนะครับปี37ท่านได้สร้างนี่ครับ นะฮะหล่อโบราณรุ่นนี้ครับ พระกิ่งเสาห้านะครับรุ่นสุขใจนะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปีนะ วันที่30เมษายนนะครับ2537นี่ครับ พระกิ่งบวกพระชัยวัฒน์นะครับพระกิ่งบวกพระชัยวัฒน์นะครับนะเดี๋ยวมาชมกันนี่คือหล่อโบราณนะครับ นี่ฮะโอ้โหน้ำทองนะขึ้นเต็มองค์เลยครับเห็นไหมครับสีทองทองนี่คือน้ำทองนะครับคราบน้ำทองแก่ทองนะครับ นิ้วครบสวยเรียงสวยนะครับจมูกโด่งใบหน้านี่ไม่มีทิฏฐิเลยครับ เห็นไหมครับ สวยสมบูรณ์จริงๆครับ นะน้ำทองขึ้นเต็มองค์สวยมากครับใต้ฐานก็จะอุดกิ่งนะครับนี่ครับกลมๆนี่คืออุดกิ่งแล้วก็ต่อโค้ด2โค้ดนะครับ นี่ครับตอก2โค้ดครับเป็นโค้ดที่ใช้ตอกพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นสุขใจด้วยนะครับเนี่ยโค้ดภาษาจีนนะครับนะ กิ่งดังชัดเจนครับ นะฮะนี่คือพระกิ่ง รุ่นสุขใจเสาห้าครับปี37แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือพระชัยวัฒน์นะครับเขาจะมาคู่กันนะครับ นะหนังสือบางเล่มนะครับหนังสือบางเล่มบอกสร้างเพียง 3,000 ชุดนะครับ 3,000 คู่นะพระกิ่งกับพระชัยวัฒน์บางเล่มบอกว่าสร้าง 4,000 ครับ 4,000 คู่แต่ผมจะบอกไว้ว่า 4,000 ก่อนละกันนะครับผิดถูกต้องขออภัยครับ นี่ครับคือพระชัยวัฒน์นะครับ สวยสมบูรณ์ครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนะตอก2โค้ดเช่นเดียวกันนะครับ นะเป็นโค้ดรูปเต่าแล้วก็เป็นโค้ดภาษาจีนนะครับ นะฮะนี่คือพระชัยวัฒน์ครับ สมบูรณ์จริงๆครับ นะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งพระกิ่งนะครับนะ นี่ครับสวยมากครับนะคราบน้ำทองขึ้นงามจริงๆครับ นะฮะนี่ครับ นิ้วเรียงสวยเลยครับ ใต้ฐานก็จะอุดกิ่งองค์นี้พิเศษหน่อยครับตอก3โค้ดครับ นะพิเศษหน่อยตอก3โค้ดจะพบเจอน้อยหน่อยนะครับ นะมีคนมาขอเช่าแล้วล่ะครับแต่ยังไม่ได้เปิดราคาออกไปนะฮะ พระกิ่งรุ่นสุขใจครับ กิ่งดังชัดเจนครับนะฮะ ปี37โอเค นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆจ๋ามีต้องบอกว่าขอบพระคุณนะครับพี่ๆทางบ้านที่ส่งนะครับ นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ครับโอ้โหแดงมากนะ รุ่นปลดหนี้ครับ รุ่นแรก พิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของวัดไร่แตงทองปีพ.ศ. 2535 มาครับ นะจมูกโด่งนิ้วครบครับ นะฮะผิวแดงๆสวยๆครับ นะเข้ามาด้วย1องค์นะครับ วันนี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ร่วมรับชมรับฟังนะครับ ผมใช้คำพูดคำไหนผิดพลาดไปก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับนะฮะ <coughs> ขอให้พี่ทุกท่านนะฮะแข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะสนใจอยากจะเช่าบูชาก็แอดไลน์ที่ 0924191588 นะครับ นะโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอครับพี่ๆจ๋า สวัสดีครับ